รรมการ ท่านผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พวกดิฉันเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโคกสูงประชาสรรค์เข้าร่วมประกวดการสวดทำนองสรภัญญะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากมีรายชื่อต่อไปนี้ เด็กหญิงสุวินีสุทอง เด็กหญิงวีรวรรณค้าขาย เด็กหญิงชัชดาพรสว่างวงศ์ เด็กหญิงอลิสราแก้มนิรัตน์ เด็กหญิงอังคณาชัยภักดี เด็กหญิงคณิษฐามูลเทพ และดิฉันเด็กหญิงจิรนันท์สิมประกอบ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาแด่พระพุทธ บูชาแด่พระพุทธผู้ใดตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาแด่พระธรรม บูชาแด่พระธรรมผู้ใดนำบำเพ็ญมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาแด่ พระสงฆ์ บูชา แด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาแด่พระพุทธ บูชา แด่พระพุทธทั้งพระธรรมพระสงฆ์ครอง ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งคู่ ผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมีแด่ข้ เถิด ข้าขอนอบชานุคุณ ชนนานีเป็นข้าวมูล อุกลอบหนูกุลพูน พาดุจวบเจริญไว้ ภูมิฟ้าทนุถนอม บ่บำรานิรากาย แสนยาวเท่าไรไร บ่ คิดยากลำบากลาย ตราคนรักคนทุกข์ อานอมเลี้ยงหรือรู้ไว้ ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบดังชานุคุณ ชนนานีคือผู้พา ใหญ่พื้นพระสนธรา ก็ ว่าเทียบบ่ เทียมทาน เพื่อที่จะ แทนโทษ จะสนองคุณานั้น แม้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ ฟังก่อนท่านทั้งหล ฟังบรรยายประเพณี ที่สิบสองของสิบสี่จำให้ดีนะพวกเรา เดือนหนึ่งบุญเข้ากัน พระต้องทำทุกทุกองค์ ไม่ทำอาบัติพรหมจิตของทรงบริสุทธิ์ เดือนสองบุญคุณเขา หมู่เฮาบุญคุณลาน เอาข้าวมาทำทานในสถานที่ทำบุญ เดือนสามบุญเข้าจี นางทัศสีผู้ทำทาน เรื่องเล่าแต่พุทธกาลเขาจีทานถวายพระองค์ เดือนสี่บุญพระเวส ฟังพระเทศเวสสันดร สมัยทั้งเก้าก่อนพระองค์จรกับนางมาสี เดือนห้าบุญทรงน้ำ เฮาอนามกุศลกา รประเพณีธรรม นานชั่วลูกหลานสืบต่อไป เดือนหกบุญบังไฟ จุดเอาไปขอฝนเทวา เดือน เจ็ดบุญช่ำหา เพื่อชำระสิ่งชั่วร้าย เดือนแปดเข้าพรรษา ที่สุภาอยู่จำศีล ตายายทำเป็นอาจีนอยู่จำศีลรักษาวินัย เดือนเก้าข้าประดับดิน เขาได้ยินเดือนสิบเขาสา ข้าวปลา อาหารมา ลูกหลานฝากให้ผู้ตาย เดือนสิบเอ็ดออกพรรษา ความเป็นมา ออกวัสสา เดือนสิบสองถวายพระ กฐินมา ทำทุกปี ทำบุญสิบสองราศี ประเพณีสืบกันมา คนอีสานเฮาเอิ้นว่า ฮีตสิบสองของสิบสี่ ตั้งใจให้พร้อมกันพวกดิฉันจะขอ ลา พวกดิฉันจะขอ ลา เวลามาถึงแล้วขอลาแก้วซ้ำปราการ ขอลาแก้วซ้ำปราการ อาจารย์ท่านทั้งหลายยกมือไหว้ขออำลา ยกมือไหว้ขออำลา